กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักนะครับ อยู่กับผม HotspringCat กับเกม BlueArchive ครับ โดยคลิปนี้จะเป็นคลิปสรุปไทม์ไลน์ตู้กาชานะครับผมนะของเซิร์ฟ global ครับ โดยเราจะอ้างอิงครับผมนะในส่วนของไทม์ไลน์ตู้กาชาของทางเซิร์ฟ Japan เป็นหลักนะครับนะและแน่นอนครับผมในอนาคตทางเซิร์ฟ global ครับผมอาจมีโอกาสสูงที่จะทำการเร่งแพ็กขึ้นมา ดังนั้นถ้าเกิดช่วงเวลาไทม์ไลน์กาชามีการผิดพลาดนะครับผมนะตรงส่วนนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับนะและเราได้เสริมครับผมในส่วนของข้อมูลตู้กาชาที่ตู้ไหนน่าเปิดบ้างนะครับนะและตู้ไหนสามารถข้ามได้บ้าง ในส่วนของการแนะนำนะครับผมตรงส่วนนี้เนี่ยเราจะอ้างอิงครับผมจากข้อมูลจากทางเซิร์ฟของช่องเรานะครับนะดังนั้นก็เกิดมีข้อมูลตรงส่วนไหนไม่พอใจก็ต้องขออภัยณที่นี้กันบ้างนะครับ ว่าแล้วก็มาเริ่มในส่วนของไทม์ไลน์ตู้กาชาของเรากันก่อนดีกว่าครับ อันนี้คือในส่วนของไทม์ไลน์ตู้กาชาครับผมนะตั้งแต่เดือนสิงหาครับผมยาวจะถึงเดือนมกราปี สองพันยี่สิบหก ครับในส่วนของตู้ครับผมนะต้องบอกเลยว่ามีตู้ที่เข้ามาใหม่เยอะมากรวมถึงในส่วนของตู้ rerun นะครับผมนะก็เยอะไม่แพ้กันเลยครับดังนั้นตรงส่วนนี้เนี่ยเราก็ต้องมานั่งดูกันดีกว่านะว่าในเดือนนี้มีตู้อะไรบ้างครับในส่วนของเดือนสิงหาครับมีการประกาศออกมาเรียบร้อยครับผมว่าจะมีตู้กาชาเข้ามาเป็นแพ็คใหญ่ครับผมในส่วนของซีรีส์ปีใหม่ ก็จะมีทั้งหมด หก ตัวละครนะครับผมนะก็คือตู้ของน้องเซนะนะครับผมนะฮานาเอะนะครับผมนะเป็นซีรีส์คริสต์มาสครับและก็ซีรีส์ปีใหม่ครับผมก็จะมีทั้งหมด สี่ ตัวละครก็คือตู้ของอิซิมิปีใหม่อาคาริปีใหม่ฮารุนะปีใหม่ และก็ฟูกะปีใหม่ครับโดย สอง ตู้นี้ครับจะเป็น สอง ตู้ limited นะครับนะโดยเฉพาะตู้ของฟูกะปีใหม่ครับถือว่าน่าสนมากเลย และก็ต่อครับผมในส่วนของสิ้นเดือนสิงหาก็จะเป็นตู้ของเล่และก็ซูมิเละนะครับสองตู้นี้นะครับผมนะก็เรียกว่าเป็นตู้ที่เข้ามาปิด job นะครับผมนะและก็แน่นอนว่าจะเป็นคอนเทนต์ในส่วนของพวกตัวสปอร์ตสีม่วงเข้ามา มาต่อกันในส่วนของเดือนกันยาครับ ในเดือนกันยาเนี่ยจะเป็นซีรีส์ชุดเรสนะครับนะก็จะเป็นตู้อีเวนต์ rerun ของหน่วย หกแปด นะ ก็จะมีตู้ สอง ตู้ rerun ก็คือตู้ของอารุและก็คายโกะชุดเรสนะครับนะและมีตู้เสริมใหม่เข้ามาก็คือตู้ของซาริชุดเรสครับในส่วนของตัวที่น่าสนใจครับผมก็คือตัวของอารุนะครับนะเนื่องจากว่าหลังจากนี้ไปครับผมนะเราจะมีการใช้ในส่วนของตัว buff นะครับผมที่เป็นสาย striker ค่อนข้างจะถือว่าเยอะมากขึ้น เพราะว่าพวกตัว special ก็จะเป็นพวกใส่พวกตัวละครเอฟเฟกต์แปลกๆนะครับนะเช่นตัวของริโอเอยฟูกาเอยนะครับผมนะหรือจะเป็นในส่วนของคิสกิครับพวกตัวละคร buff พื้นฐานครับผมนะก็จะโอนเป็นหน้าที่ของสาย striker แน่นอนว่าตัวของอารุชุดเรสครับผมก็เลยค่อนข้างจะมีประโยชน์อย่างมากเลย ส่วนตัวของซารีครับนะอันนี้จะเป็นคอนเทนต์ใหม่ที่กำลังจะเข้ามาเป็นคอนเทนต์หอนะครับนะซึ่งเราสามารถจะใช้ตัวของหนูเรนะครับผมนะคนนี้นะมาแทนได้นะพี่สองคนครับผมสามารถใช้งานได้นะ แต่ก็สองคนก็เป็นตู้ทั่วไปทั้งคู่เลยไม่ได้ซีเรียสเท่าไหร่ครับและก็ตู้ของอ่าลูมิกับบีเนะนะครับนะไอบีนะนะครับนะสองคนนี้เนี่ยเป็นตู้ rerun ซึ่งมีโอกาสสูงครับผมที่เขาอาจจะควบรวมนะครับผมในส่วนของสองตู้นี้มาพร้อมกับชุดเรสได้ ถ้าเกิดควบรวมไปจริงปุ๊บก็ทำให้ อ่า turn ในส่วนของกาชาครับผมมันก็จะไวขึ้นนะเพราะว่าจากปกติเนี่ยเขาจะเป็นชุดนี้แล้วก็ชุดนี้กลายเป็นว่ามีโอกาสสูงครับผมที่เดือนกันยาอาจจะรวบเป็นตู้ห้าตู้ก็ได้นะก็จะไวขึ้นอีกหนึ่งสัปดาห์แล้วก็ต่อมาครับผมในส่วนของกาชา limited ครับผมของซีรีส์เด็กรถไฟนะครับผมฮิคาริกับโนซามิครับสองคนนี้จะเข้ามาพร้อมกับคอนเทนต์ไต่หอนะครับผมเป็นคอนเทนต์ใหม่นะแล้วก็ตัวละครแจกฟรีนะครับผมในอีเวนต์ครับผมนะเอาบะนะครับนะซึ่งแน่นอนว่าตัวของน้องแกเนี่ยบทบาทก็จะใช้ในส่วนของการลงหอล่าสุดเลยนะครับ แล้วก็เป็นตัว damage สีม่วงตัวใหม่ที่กำลังจะเข้ามาด้วยนะ พอจบไปเรียบร้อยครับผมเราจะเข้าสู่เรื่องเดือนตุลานะครับผมนะก็จะมีตู้ rerun ในส่วนของตู้อาริยสนะครับผมนะก็จะมีตู้ของฮัสโกฮิโอริและก็ซาริครับนะแล้วก็แน่นอนครับผมการกลับมาตัวส่วนนี้ก็จะมีพวกของรักเข้ามาเสริมด้วยนะก็เลยทำให้ตัวละครอย่างซาริครับผมกลับมาพังงาดอีกรอบหนึ่งนะเพียงแต่ว่ารอบนี้ครับผมก็จะมีในส่วนของตู้กิจกรรมนะครับผมนะตู้ของชุดไกด์ครับผมนะก็มีตัวของน้องอ่าฟีน่าไกด์นะครับนะที่เป็นตัวละครตัวใหม่เข้ามา แล้วก็มีตัว rerun นะครับผมที่เข้ามาเป็นในส่วนของตัวซึบากิและก็อุมิกะนะครับนะในส่วนของตู้นี้ครับผมมีโอกาสสูงเหมือนกันที่จะมีการควบรวมในส่วนของซีรีส์อาเรียสครับผมเข้ามารวมกันถ้ารวมกันขึ้นมาจริง ก็จะมีการไวขึ้นอีกหนึ่งแพ็คนะแต่ตรงนี้ต้องรอยืนยันจากทาง Official ก่อนนะครับและก็ต่อมาครับผมในส่วนของตู้ที่หลายๆคนรอคอยก็คือตู้ของนิยะนะครับนั้นและก็ตู้ของนากุสะนะครับนะเป็นอีกตู้หนึ่งปิด job ในรอบนี้ มาต่อกันในส่วนของเดือนพฤศจิกาครับนะพฤศจิกาครับผมแก๊งชูการัตกลับมาครบเป็นซีรีส์แล้วนะครับนะซึ่งแน่นอนว่าตัวของรอบนี้ก็จะเป็นตัวของอ่านัตสึนะครับนึกชื่อไปนานๆน้องนัตสึนะครับผม อ่าแล้วก็ต่อด้วยตัวของฮิโอริครับผมคาซึสะนะครับผมแล้วก็ตัวละครแจกฟรีในกิจกรรมนะครับผมนะเป็นตัวละครที่ใช้ในคอนเทนต์ในเรื่องของการไต่หอโดยเฉพาะแน่นอนว่าในอนาคตเนี่ยก็อาจจะโดนลดความสำคัญลงไปเรื่อยๆนะแต่ตอนนี้ก็มีคอนเทนต์แค่ไต่หออย่างเดียวเองครับ มาต่อกันในส่วนของตู้ถัดไปนะครับผมนะก็คือตู้ของฮิกะไอตู้ของนะอ่าจิเซนะครับผมนะแล้วก็ตู้ของอิซึนะนะแน่นอนว่าปัจจุบันนี้กลายเป็นตัวสะสมไปเรียบร้อยแล้วนะแล้วก็ตัวละคร rerun นะครับผมนะตู้ของน้องอ่าฮิกาเรรันนะครับผมอาคาริไอยูคารินะครับผมนะแล้วก็ตู้ของ เลงเงะนะครับนะ ก็เอาจริงสำหรับซีรีส์นี้เอาจริงเขามีโอกาสสูงนะที่เขาจะเอามาควบรวมเป็นตู้เดียวกันนะตรงนี้ก็ต้องรอดูไปก่อนพูดง่ายคือตรงส่วนนี้อย่างที่เราบอกไปก็คือมีโอกาสสูงที่จะมีหลายตู้ครับผมที่มันจะรวมกันแล้วก็ turn ในส่วนของการเร่งแพ็กก็จะไวขึ้นไงตรงส่วนนี้ก็ต้องระวังตัวให้ดีนะแล้วก็ต่อครับผมในส่วนของตู้เดือนธันวานะครับผมนะในเดือนธันวานี้ครับนะก็จะมีตู้กาชาที่น่าสนใจตามนี้เลยครับก็จะมีตู้เป็นสีชุดว่ายน้ำนะครับผมนะก็จะเป็นตัวของยูคาริชุดว่ายน้ำคีเขียวชุดว่ายน้ำและก็เลงเงะชุดว่ายน้ำนะครับนะก็เรียกว่าดีไซน์สวยถูกใจหลายท่านเลย แล้วก็ตามด้วยส่วนของตู้กระต่ายนะครับผมนะกระต่ายซัมเมอร์เช่นเดียวกันนะก็จะเป็นซีรีส์ในส่วนของชุดกระต่ายว่ายน้ำนะครับผมนะก็มีทั้งหมดสามตัวนะครับนะก็อย่างที่เห็นเลยถามว่าน่าสนใจไหมก็คอนเทนต์ครับผมคอนเทนต์ในส่วนของการตี raid boss อ่าเกกาเลียสนะครับนะ ก็ตามนี้ไปใครสนใจก็ว่ากันไปหรือจะข้ามก็ได้เช่นเดียวกันนะครับนะแล้วก็มาต่อในส่วนของเดือนมกรานะครับผมนะก็เป็นในส่วนของตู้กาชา limited ครับเรียกว่าหลายๆคนอาจจะเก็บเพชรครับผมมาลงตู้กาชาตรงส่วนนี้กันเยอะมากๆเลย อย่างเช่น ตู้ของอ่า อันนี้เป็นตัวละครแจกฟรีนะครับผมนะอิจิกะนะครับผมนะเป็นตัวละครแจกฟรีในอีเวนต์แล้วก็ต่อมาครับผมในส่วนของตัวฮาสมิชุดว่ายน้ำนะครับผมแล้วก็ตู้ของเซอาชุดว่ายน้ำครับอันนี้ก็จะเป็น เซตแรกนะครับนะแล้วก็มีกาชาฟรีด้วยนะในส่วนของตู้นี้อืมก็ต้องไปรอดูกันไปนะครับว่าใครจะออกหัวออกก้อยนะครับตู้กาชานี้ และก็ตู้กาชา festival ครับผมนะรอบนี้ก็จะมีตัวของน้องนากิสะและก็มิกะครับนะแล้วก็ตัวละครอ่า festival rerun ในรอบนี้ก็จะเป็นฮีนะชุดเรสนะครับนะก็เรียกว่าค่อนข้างจะของดีทั้งนั้นเลยนะ อ่ะและที่เราพูดมาขนาดนี้ครับผมนะถ้าเอามาสรุปกันในส่วนของตู้กาชาตู้ไหนน่าเปิดบ้างครับผมเราก็จะมาวงกันตามนี้เลยครับ อ่ะก็จะประมาณนี้นะ หลักๆครับผมนะก็คือตัวของน้องฟูกะนะครับผมนะกับตู้ของเด็กรถไฟนะครับผมนะถือว่าน่าสนใจมากเพราะเนื่องจากว่าเป็น limited ด้วย แล้วก็เป็นตู้กาชาที่คอนเทนต์ค่อนข้างจะเฉพาะทางนะครับผมนะ ตัวของฟูกะเนี่ยยังถือว่ามีประโยชน์ครับผมและก็ใช้งานได้หลากหลายเต็มทาก็คือ ที่เราให้วงกลมแค่สีเหลืองครับผมเพราะว่ากลัวว่าหลายๆท่านเนี่ยอาจจะมีเพชรไม่พอนะครับนะในส่วนของตู้กาชาด้านหลังในส่วนของเดือนมกราเพราะถ้าเกิดเปิดไปปุ๊บแล้วเพชรไม่พอขึ้นมาเนี่ยอาจจะส่งผลในส่วนของตู้กาชาเดือนมกราก็ได้ ตรงนี้ต้องวางแผนได้ดีครับบวกกับอัตราการเร่งแพ็กที่เราเคยกล่าวไว้ช่วงต้นด้วย ถ้าเกิดเปิดฟูกะไปแล้วเพชรไม่พออันนี้ก็ต้องลำบากในส่วนของการบริหารเพชรให้ดี แล้วก็ต่อมาครับผมในส่วนของตู้เดือนกันยานะครับผมนะก็จะมีตัวของวงเขียวครับที่เราจะแนะนำก็คือตัวของอารุแน่นอนว่าอารุชุดเดสมีประโยชน์มากๆในเรื่องของการ buff ทีมในอนาคตนะและต่อมาครับผมก็คือตู้ของน้องอ่าโนซาบิและก็ตู้ของฮิคาริครับซึ่งถือว่าเป็นเด็กรถไฟ limited กันทั้งคู่นะแต่ที่เราให้วงแค่สีเหลืองครับผมหลักๆก็คือความสำคัญครับยังสู้ตัวของมิกะที่เป็นชุดว่ายน้ำข้างล่างไม่ได้ครับผมนะดังนั้นเนี่ยก็คือถึงแม้จะเป็น damage สีม่วงด้วยกันแต่มิกะค่อนข้างจะตอบโจทย์ในส่วนของการทำ damage บอสได้ดีกว่านะแต่ว่าตัวมิกะไม่สามารถลงคอนเทนต์ไต่หอที่เป็นคอนเทนต์เฉพาะทางของน้องสองคนนี้ได้แต่นั้นถ้าเกิดใครต้องการเป็นสายอ่าเรียกว่าจริงจังนะครับผมแล้วก็ต้องการตีหอลึกๆนะครับนะตัวของฮิคาริกับโนซามิครับผมก็เป็นตัวตอบโจทย์ได้นะส่วนที่เหลือครับผมนะก็จะเป็นตู้ทั่วไปทั้งนั้นนะถึงแม้จะเป็น limited ก็จริงแต่ก็ไม่ค่อยจะส่งผลต่อ gameplay สักเท่าไหร่แล้วดังนั้นเราสามารถข้ามได้หมดเลยครับที่เหลือก็คือน่าจะไปโฟกัสกับในส่วนของเดือนมกรามากกว่าเพราะว่าเดือนมกราเนี่ยก็จะมีตัวละครที่น่าสนใจเยอะนะอย่างเช่นตัวของเซอาเนกิซะมิกะและก็ฮินะนะและแน่นอนครับผมว่าเดือนมกราเนี่ยก็จะเป็นตู้ festival ด้วยถ้าเกิดใครที่ยังขาดในส่วนของตัวละคร festival เยอะแยะก็สามารถมาลงทุนในส่วนของตู้นี้ได้นะครับนะเพราะว่ามันก็มีในส่วนของการเพิ่ม rate กาชานะครับผมนะที่ออกเป็น หก เปอร์เซ็นต์ แน่นอนครับผมว่าโอกาสหลุด rate ก็เยอะตามไปด้วยทำให้ถ้าเกิดใครที่กลัวว่าถ้าเกิดเก็บเพชรไม่พอนะครับผมนะหรือจะเปิดไม่ได้หน้าตู้ก็สามารถเก็บเพชรเยอะๆมาลงทุนในส่วนของตู้นี้ก็ได้อย่างน้อยก็เตรียมไว้สักสองการันตีนะครับนะเพื่อจะได้ชัวร์ว่ามีนากิสะกับมิกะครับผมนะกลับบ้านไปชัวร์ๆนะ โอเคนะครับผมนะคลิปนี้ก็คงจะมาสรุปเพียงเท่านี้แล้วกัน หากใครชอบนะครับผมก็ฝากกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเป็นกำลังใจกับช่องเราด้วย พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย สวัสดีนะครับ